ฉันไม่อยากรู้เลยนะว่า นายอ่ะก็เต้นรำเก่งเหมือนกัน
ผมมีอะไรดีๆที่คุณยังไม่รู้อีกเยอะ นี่ ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อฆ่าคนอย่างเดียวนะคุณ
ฉันชักอยากจะรู้แล้วล่ะว่า ไอ้ที่ดีๆของนายอ่ะ มันมีอะไรบ้าง
งั้นคืนนี้เราก็คงต้องไปต่อกัน แล้วคุณจะได้รู้ว่าผมมีดีตรงไหน
อาหารอร่อยมากอาหารเม็กซิกันอร่อยมากแล้วก็สาวๆตึมเลยสาวๆโอ้โหสาวๆเยอะมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มา
ระวัง ขอโทษนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มากันกี่ท่านครับเนี่ย
ห้าคนฮะห้าคน
ห้าคนนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยได้เลยนะครับ
โอเคครับได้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 ครับ
ขออนุญาตนะครับเฮ้ยไปไปไปนั่งดีกว่าไป
ครับเดี๋ยว เฮ้ยไปดิเร็วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปแป๊บนึงเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยไปเพื่อนไปไปไปเร็ว ทำไมวะ
นี่คุณรู้จักมันด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อเปล่าอ่ะ
สวัสดีครับคุณลิลลี่ ไม่นึกเลยนะครับว่าจะได้เจอคุณที่นี่
เออ นี่ฉันเคยรู้จักคุณด้วยเหรอ
อ้าว ทำไมคุณพูดแบบนี้ นี่ ไม่ได้ยินเหรอ ผู้หญิงเขาบอกว่าไม่รู้จักคุณ ไปไปไป ไปได้แล้วไป
นี่ แล้วนายมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันนะ ฉันบอกว่าฉันรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ และฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น
อินคา ฉันขอร้องอ่ะ อย่ามีเรื่องกันเลย ส่วนคุณอ่ะ ฉันว่าคุณควรจะไปได้แล้วนะ
ผมขอโทษนะครับที่ผมทักคุณผิด ส่วนนาย ถ้ายังไม่พอใจอยู่แล้วก็ตามฉันออกไปเจอข้างนอกก็ได้ ได้
อินคา ฉันขอร้อง
นับว่าวันนี้แกยังโชคดีนะ แต่ฉันว่าแกต่างหาก ที่โชคดี
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เผาๆหน่อยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเว้ยใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
ผู้หญิงคนนี้เปล่าวะที่ที่ตบเองที่หน้าผับอ่ะ
รถใหญ่เลย
อืม
เออ
เองเข้าไปทักเขา
ใช่เหรอวะ
แต่เขาบอกไม่รู้จักเอง
เออ
แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันก็เลยไล่เองออกมาใช่ป่ะ
เออ
แล้วเองอ่ะไม่ยอมไปเหรอ
อืม
มันก็เลยจะชกเอง
เออ พวกแกก็รู้หมดแล้วนี่หว่าแล้วจะถามทำไมวะ
ข้าอยากรู้นะเว้ยเพราะพวกข้าอยากรู้ว่าเองอ่ะ เสือกไปทักเขาทำไม
ใช่
หรือว่า ชอบเขาวะ
เออข้าชอบเขา
เออก็แค่นั้นแหละเขามากับแฟนนะเว้ย
น่าแน่นอน
มากับแฟนแล้วใช่ไหมฮะ
พวกเองจำไว้เลยนะเว้ย ข้าเนี่ย จะเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนให้ได้
โอ้
นี่คุณ คุณไม่รู้จักไอ้นี่จริงเหรอ
เคยรู้จักอ่ะ ฉันไม่ชอบหน้าเขา
ถ้าอย่างนั้น ผมจะไปฆ่ามันตัวนี้
เดี๋ยวอินค่ะ
คำว่ารักจากปากของฉัน อยากพูดมันให้เธอได้ฟัง แต่มันพูดไม่ออกสักครั้ง ต้องรู้